สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอสุดยอดเครื่องรางหนุมานเบอร์หนึ่งของอีสาน เป็นหนุมานหลวงปู่เม้า พระวิริโย วัดสี่เหลี่ยม จังหวัดบุรีรัมย์ สร้างปี 2517 แบบนี้คือหนุมานก้นถ้วยนำฤกษ์ พบเจอไม่ถึง 20 องค์ของวงการ ในจำนวนช่อที่มีทั้งหมด มูลค่าเล่นหาหลักแสน ถึงว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดในเครื่องรางพิมพ์ทุกพิมพ์ของหลวงปู่เม้าทั้งหมด 7 พิมพ์ องค์นี้เป็นพิมพ์ตัวหนังสือนูน หรือพิมพ์นิยมที่สุดและเป็นองค์นำฤกษ์ในการจัดสร้างก่อนที่จะทำเป็นหนุมานแบบมีกิ่ง แบบนี้มูลค่าหลักแสน เพราะพบเจอในวงการไม่ถึง 20 องค์นะครับ ใต้ก้นฐานจะเป็นรอยช่อใหญ่ๆ นะครับ นี่ทางหลังคมชัดนะ ด้านข้างจะไม่มีรอยตะไบนะครับ นะ ด้านหน้าจะมีเขียนว่าตัวหนังสือว่าวัดสี่เหลี่ยม ด้านหลังนะครับ จะเขียนว่าหลวงปู่เม้า เป็นหนุมานทรงเครื่องหล่อแบบโบราณนะครับ การหล่อแบบโบราณเนื้อออกสำริดแดงนะครับ เพราะเป็นเนื้อมวลสารชนวนจากเกจิดังนะครับ ของวัดช้างให้ปี 05 แบบนี้นิยมที่สุดเป็นพิมพ์และเป็นเขาเรียกว่า limited item นะครับ ราคาสูงที่สุดของสายหลวงปู่เม้าเลยได้ครับ เพราะเป็นองค์ต้นแบบ แบบนี้หายากสุดๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ